ข้อที่ 85 นะครับ ครูมาลี นำกระดานที่มีขนาด ยี่สิบห้าคูณสิบห้า ช่อง มาสาธิตเรื่องการ ทำซ้ำในห้องเรียน โดยการทำซ้ำ ในข้อใดๆจะทำให้ตำแหน่งสุดท้ายใกล้กับ ขอบของกระดานมากที่สุด โดยคำสั่งทำซ้ำแต่ละข้อเริ่มจากช่องตรงกลาง และไม่อนุญาตให้ทำคำสั่งใดๆก็ตามที่จะ ทำให้ตำแหน่งหลุดออกจากขอบของกระดานนะครับ เราก็จะมาพิจารณากระดานก่อนเนาะ ก็คือกระดานที่ สูง ยี่สิบห้า กว้าง สิบห้า ก็คือ สมมติว่าตรงนี้ ขอบจะมีอยู่สี่ขอบเนาะ คือขอบซ้าย ขอบล่าง ขอบขวา แล้วก็ขอบบนอย่างนี้ ก็ถ้าเราลองไล่นับ เลขดูนะก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ถึง สิบห้า ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึง ยี่สิบห้า เนาะ ดังนั้น เลขตรงกลาง ก็คือจุดเริ่มต้น ก็จะเป็น แกน x เป็น แปด เนาะ แล้วก็แกน y จะเป็น สิบสาม เพราะเป็นตรงกลางเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นขอบซ้ายอ่ะ ดังนั้น ตรงก็จะเป็นแกน x ก็จะเป็นหนึ่งนะฮะ ส่วน y ก็จะเป็นอะไรก็ได้ เช่นกันกับขอบขวา x ก็จะเป็น สิบห้า y จะเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นขอบขวานะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นขอบบน แกน x จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าแกน y ต้องเป็น หนึ่ง หรือไม่ก็ ยี่สิบห้า นะครับ ให้ หนึ่ง อยู่เป็นขอบบน แล้วก็ ยี่สิบห้า เป็นขอบบล่างอย่างนี้ ทีนี้เราก็ลองพิจารณาแต่ละข้อนะครับ ข้อแรกให้ กอไก่ทำซ้ำสามรอบ โดยแต่ละครั้ง ให้ขยับ ไปทางแนวนอนทางขวาหนึ่งช่อง และขยับขึ้น ตามแนวตั้งสองช่อง ก็คือจะเป็น x บวกหนึ่งนะครับ ส่วน y ก็จะลบสอง เพราะว่าถ้าขยับขึ้นเลขก็ลดลง ทีนี้ข้อขอไข่นะครับทำซ้ำห้ารอบ โดยแต่ละครั้ง โดยแต่ละรอบจะให้แนวตั้งลดลงหนึ่งครั้ง ก็คือ y บวกหนึ่งเนาะเพราะว่าเลขด้านล่างคือยี่สิบห้าก็ต้องเพิ่มขึ้น และขยับไปทางขวาหนึ่งช่องก็คือ x บวกหนึ่งทีนี้ข้อคอควายทำซ้ำสามรอบ โดยแต่ละรอบจะขยับตามแนวนอนไปทางซ้ายสองช่องก็คือ x จะลบสอง ส่วน y ก็คงที่ ทีนี้ข้อสี่ทำซ้ำสี่รอบ โดยแต่ละรอบจะขยับตามแนวตั้งสองช่อง ขยับขึ้นตามแนวตั้งสองช่อง ก็คือ y จะลบสองนะฮะก็คือถ้าแล้วก็ลองพิจารณาแต่ละข้อดูเนาะ ก็ข้อแรกก็จะเป็นแปดตรงนี้จนจุดเริ่มต้น ตรงนี้จะเป็นแปดบวกหนึ่ง สามครั้ง กลายเป็นสิบเอ็ดส่วน y ก็จะลบสอง สามครั้ง เป็นสิบสามลบหกได้เจ็ดแล้วก็ลองพิจารณาสี่ข้อ แล้วดูว่ามีอันไหนใกล้ขอบมากที่สุด ข้อขอไข่เนาะ ก็คือแกน x บวกไปบวกหนึ่ง ห้าครั้ง ก็คือ x บวกห้าก็จะเป็นแปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่แปดบวกห้าเป็นสิบสามแล้วก็ y คือสิบสามบวกหนึ่ง ห้าครั้ง ก็คือสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดทีนี้ข้อสาม x ไม่เปลี่ยนก็คือเป็นสิบสามเหมือนเดิม ส่วน x y ไม่เปลี่ยนเป็นสิบสามเหมือนเดิม ส่วน x ลบสอง สามครั้ง ก็จะกลายเป็นแปดลบหกเหลือสองแล้วก็ข้อสี่ x คงที่เป็นแปดส่วน y ก็ลบสอง สี่ครั้ง เป็นสิบสามลบแปดเหลือห้าก็อันนี้ก็จะใกล้ขอบมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะใกล้ขอบซ้ายเนาะ ขอบซ้ายคือหนึ่งกับ y มันห่างกันแค่หนึ่งหน่วยเองครับ ดังนั้น ดังนั้นเราก็จะตอบว่าข้อสาม ข้อคอควายเป็นคำสั่งที่ทำให้ใกล้ขอบมากที่สุดนะครับ